ส่วนบอยปกรณ์เองค่ะกองละครบาปอยุติธรรมของค่ายเมกะเคนะคะก็เตรียมกลับมาถ่ายทำแล้วเช่นเดียวกันค่ะบอยเองก็บอกตอนนี้ก็เตรียมตัวให้พร้อมเหมือนกันค่ะ
เขาก็เริ่มมีเช็คคิวมานะครับเออเดือนหน้าก็เดี๋ยวเดือนถ้าเกิดว่ากองเขาไปทางกองเขาเขาเช็คคิวมาคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวเขาคงไปเตรียมการตอนนี้ก็ทำอ๋อทำการบ้านอยู่บ้านด้วยนะครับเพราะว่าคือเรื่องนี้ก็บทค่อนข้างยากใช่ครับก็เนี่ยเนี่ยช่วงช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาทำการบ้านแล้วฮะเพิ่งมีคุยกับพี่ที่กองเมื่อวานครับว่าว่าว่าอยากอยากเวิร์กช็อปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอยากเวิร์กช็อปเพราะว่ามันหยุดไปนานเนาะพอมันหยุดไปนานในเรื่องตัวละครที่เราเคยแบบกำลังจะเข้าเนื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเบาลงไปอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวว่าเดี๋ยวกลับไปเล่นแล้วเดี๋ยวมันจะแบบลอยๆก็ก็เลยมีมีคุยว่าอยากอยากกลับมาเวิร์กช็อปกันก่อนก่อนเปิดกล้อง
อืมค่ะ ซึ่งประมาณสักเดือนหน้าเนี่ยหลายๆกองก็คงจะเริ่มกลับเข้ามาทำงานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเหล่าดารานักแสดงเองก็ต้องเตรียมตัวเช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะมีการผ่อนปลนในเฟสที่สามอีกด้วยหรือเปล่าใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ค่ะเตรียมตัวให้พร้อมกันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ